พามาดูทีม Arena ณปัจจุบันในเดือนกันยาสำหรับต้นเดือนนะครับ และก็ tier list ล่าสุดของทีม PVP มีตัวละครไหนบ้างที่อยู่ top บนของจริง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria: Restart สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นช่วงต้นเดือนกันยา ถึงแม้ว่า Animus จะมีหลายตัวละคร แต่โดยส่วนมากแล้วก็จะใช้ตัวละครใกล้เคียงกันนะครับสำหรับทีมป้องกันหรือว่าทีมต่อสู้ ช่วงนี้คนจะเล่นไปทางทีมถึกซะมาก เพราะว่าถ้าเราทำ speed ไม่สูงมากพอ เป็นปกติที่เราจะสู้ฝั่งตรงข้ามยากนะครับ ฉะนั้นวิธีการตอบโต้ทีม speed ก็คือเราต้องใช้ทีมถึกเข้าสู้ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีตัวละครยอดนิยมนะครับ แต่จะเป็นพวกตัว tier บนๆหรือ tier top ๆซะมากกว่าที่คนหยิบจับเอามาใช้ นี่ก็จะเป็นข้อมูลของเว็บไปวินนะครับเขาอัปเดตเรื่อยๆ เราก็สามารถมาดูได้ ก็ในส่วนของ tier PVP tier สูงสุดที่คนเอามาเล่นก็จะมีด้วยกัน 14 ตัวละครด้วยกันนะครับ แน่นอนก็จะแยกเป็นสาย DPS แต่ไม่ใช่ DPS แบบจ๋าๆนะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นออกแนวไฮบริดที่สามารถเอามายืนพวกตั้งรับได้ เพราะว่าเขาจะมี skill ค่อนข้างหลายอย่างนะครับ แล้วก็เอาตัวรอดได้ด้วย ตัวละครยอดนิยมเลยตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นโฮเดน โฮเดนก็จะมีพวกลบล้าง buff ลด Attack และก็ยังลดต้าน effect resist ของศัตรูได้นะครับ ส่วน skill 2 ยังสามารถลดเกจ turn ของศัตรูได้ด้วย รวมถึงยังเพิ่ม cooldown ของ skill ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ไม่แปลกเลยที่คนจะหยิบจับมาใช้กันเยอะ ส่วน build ที่เขาเล่นกันเนี่ย ถ้าเป็นเซลก็จะเป็น Artisan นะครับ อันนี้จะเป็นเซลยอดนิยม ส่วน off ก็จะมีสวิตลัสโคลอสการ์ดแล้วก็มีตอบโต้นะครับ โต้กลับ ส่วน build เนี่ยเราสามารถเลือกเล่นได้2 build เลยนะ จะเป็น build DPS ก็ได้ โดยเราก็จะเน้นไปทาง cri rate cri damage นะครับ แต่ก็ควรที่ต้องมี cri ให้สูงเข้าไว้ อย่างน้อยโดยรวมเนี่ยบวกหลัง 80% หรือ 90% ได้เลยยิ่งดีนะครับ เนี่ยบวกตรงเนี้ย แต่ถ้าเรามีถึงแล้วเราสามารถไปเลือกใส่ def เพื่อเอาพลังป้องกันก็จะได้ damage เพิ่มมากขึ้นได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะไปเล่นสาย debuff อันนี้ก็จะเป็นสายยอดนิยมเพื่อเราไม่ได้ซีในเรื่อง DPS สักเท่าไหร่นะครับ เราก็เล่นเป็น Effect ACC ผสมคีแบบนี้ก็สวยเหมือนกัน หรือว่าจะเล่นไปทางถึกผสม ACC ก็ยังได้นะครับ ถัดมาตัวละครที่2นะครับนั่นก็คือ ลิเลียม แน่นอนเขาเป็นสาย DPS ที่ค่อนข้างโหดแบบมากๆ เพราะว่า stun ศัตรูได้ด้วยนะครับ ด้วย skill 2 และยังมี skill ultimate นะครับที่ผนึก SP ของศัตรูได้ ยิ่งถ้าเราเลือกสัตว์เลี้ยงเป็น Law of Silence นะครับก็จะดีแบบมากๆ เพราะว่าเขาจะไม่ถูกตกเป็นเป้าได้นะครับและยังเพิ่ม Attack ได้ด้วย จะทำให้ตัวละครของเขาอะรอดได้ ในกรณีที่เราโดน skill หมู่ยังลดความเสียหายที่ตัวละครจะได้รับได้อีกต่างหากนะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้จะมีผลต่อการเล่นเยอะ และเรายังสามารถเลือกไปใส่เซต Bloodbath ได้ด้วยนะครับเพราะอันนี้จะทำให้ตัวละครยืนได้นานเล่นได้ยาวมากขึ้น ถึงแม้ว่าบางด่านอาจจะมีความยากในการเล่นเขาไม่ได้ tier เต็มทุก content แต่ในเรื่อง PVP เนี่ยเขายกให้เป็น tier ระดับบนๆนะครับที่คนนิยมเล่นล่าสุดในเดือนกันยาเลยก็ว่าได้นะ ถัดมานะครับนั่นก็คือลาหู อันนี้ก็ออกแนวเป็น DPS สายตั้งรับนะครับโดยเขาก็จะมีพวก debuff และยังเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวละครของเขาเองได้ด้วย แต่การที่เราจะเล่นให้ดีนั้น ตัวละครลาหูต้องอัพเลเวลของ skill ให้สูงเข้าไว้นะครับเพื่อให้ได้ความแรง ตัวนี้ได้ถูกปรับ buff เพิ่มขึ้นมาแล้วด้วยนะ การอัพ skill ก็คุ้มค่านะครับอย่าง skill แรกเนี่ยลงไปเลเวล4ก็โอเคแล้ว หรือจะอัดเต็มเลเวล5ก็ยังได้นะครับส่วนใน passive ของ skill อันนี้ยิ่งอัดเลเวลสูงยิ่งดีนะครับเพราะจะมีผลกับศักยภาพ ตรงนี้จะเพิ่มพลังป้องกันหรือ def ของตัวละครให้สูงมากขึ้นได้ ส่วน ultimate ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะลงไปเท่าไหร่ แต่ถ้าลงได้ก็ลงให้ถึงเลเวล4นะครับเป็นอย่างน้อยก็จะดีแบบมากๆ ตัวนี้อาจจะใช้ที่อัปเกรดเลเวล skill สูงหน่อย แต่คุ้มค่าต่อการปั้น ถัดมานะครับตัวละครยอดนิยมนี่เลย ใน tier ระดับสูงก็จะมีตัวละครยอดนิยมด้วย และเก่งแบบผิดหูผิดตา นั่นก็คือเทียแมทนะครับถึงแม้ว่าในโหมดอื่นๆ ของเขาจะไม่ได้ดีมาก และก็เล่นยากหรือมีตัวละครอื่นที่ดีมากกว่า แต่ถ้าในเรื่อง arena เนี่ยเทียแมทโคตรคุ้มในการปั้น PVP นะครับถ้าใครเป็นสายอันนี้อยู่แล้วนะลง arena แต่อาจจะต้องอัด skill ให้สูงเข้าไว้ เพื่อให้ดึงประสิทธิภาพของตัวละครมาได้เยอะๆ โดยเฉพาะ ultimate ของ skill นะครับอันนี้จะมีผลมากยิ่งถ้าเขากลายร่างด้วยแล้วนะ เขาสามารถสร้างความเสียหายแบบหมู่ได้ และยังฟื้นฟู SP ของตัวเองได้อีกต่างหากแต่โดยส่วนมากต้องขึ้นอยู่กับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีใช้งานได้หลายรูปแบบ จะใช้เป็นอาริคอนเอมเบอร์หรือเจ้าหนูแสงก็ได้ แต่เราอาจจะต้องใส่ของไปให้ถึกมากพอเพื่อให้ยืนได้ และตัวละครต้องมี SP สูงนะครับ Op SP เนี่ยจะค่อนข้างสำคัญแบบมากๆ จะมีผลเกี่ยวโยงกับ Ultimate เนี่ยแหละครับเขาก็จะแนะนำ status เป็น SP เปอร์เซ็นต์ถ้าหามาใส่ได้ก็คือดีแบบมากๆเลย แต่ออฟของสัตว์เลี้ยงต้องบอกเลยนะครับว่ามีความสำคัญแบบมากๆ เพราะว่าเราต้องหาเป็นลด damage ที่ได้รับนะครับ อันเนี้ยจำเป็นตัวละครที่ 5 จะเป็นเฮนลิสตัวนี้เอาจริงๆแล้วเขาจะเป็นกึ่ง damage นะ เป็นสายไฮบริดนะครับใส่ debuff ศัตรูได้ และยังปิดกั้น buff ที่ศัตรูได้รับได้ด้วย แล้วก็ล้างโล่ได้อีกต่างหากถือว่าค่อนข้างดี แต่หลังๆอาจจะเห็นได้น้อยหน่อยเพราะว่ามีตัวละครแก้ทางเยอะ เราอาจจะต้องไปหวังพึ่งสัตว์เลี้ยงที่มีเปิดโล่ immunity ได้นะครับ อันนั้นนะก็จะช่วยได้ในการเล่น หรือเราไปใส่เซลล์สัตว์เลี้ยงนะครับเป็น Revelation อันนั้นก็ยังพอ ทำให้เล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับตัวละครถัดมานะครับตัวที่ 6 ก็จะเป็นไวเปอร์ตัวนี้เลยไวเปอร์จะเป็นตัวละครที่ปั้นคุ้มแบบมากๆ ด้วยความที่ว่าเป็น SR และเขาสามารถลงได้หลายคอนเทนต์นะครับไม่จำเป็นเฉพาะ PVP อย่างเดียวเท่านั้น และที่สำคัญออฟเขาไม่เน้นอะไรมากเลย เขาเน้น Effect ACC เราใส่ไปได้เลยอย่างน้อย 2 ช่องด้วยกันนะครับอีกช่องหนึ่งจะใส่เป็น Def หรือเป็น SP ก็ได้เพื่อให้ตัวละครยืนได้ง่าย แต่แน่นอนนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราต้องหา speed ให้สูงเข้าไว้ แล้วก็เน้นไปทางลด damage ที่ได้รับนะครับก็จะค่อนข้างตอบโจทย์ ส่วนเลเวลของ skill เนี่ยเขาจะให้เน้นไปทางเลเวล skill 3 ก่อน ถัดมาเลเวล skill 2 เต็มนะครับแล้วค่อยๆ 1 ตามไวเปอร์เลเวล skill ต้องสูงมากพอนะครับเพื่อให้ลด damage ที่เราได้รับของทีมได้ดี อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นในรูปแบบไหนได้เลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างฟรีสไตล์นะครับเล่นได้หลายแบบแบบมากๆเชียร์ให้ปั้นเป็นอันดับต้นๆเลยนะถัดมานะครับก็คือคาซิโยคาซิโยถึงแม้ว่าจะไม่เห็นช่วงนี้ในทีมป้องกันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น arena draft ตัวละคร บอกเลยว่าเราจะเห็นได้บ่อยแบบมากๆนะครับแต่เราก็ต้องทำ speed มากพอ งั้นเราจะสู้ฝั่งตรงข้ามได้ยาก เพราะตัวนี้เราจะเอามาเน้นการใส่หลับศัตรูหลับได้ไม่พอนะครับยังลดเกจ turn ของศัตรูได้อีกด้วย และถ้าเราเอาไป combo คู่กับสัตว์เลี้ยง Revelation ยังสามารถสร้างความเสียหายได้แบบแรงมากๆ ถ้าเราอัปเกรดถึง 6 ดาวแล้วเพิ่ม ATK ให้เขาหน่อยนะครับด้วยออฟอะไรสักอย่างหรืออัพให้เต็มได้เลย mix ได้หลายแบบขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกปั้นในรูปแบบไหนลด ATK ก็ได้นะครับบางทีนี่เราเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยยังสามารถเคลียร์ฝั่งตรงข้ามได้แบบไม่ยาก และตัวถัดมานะครับนั่นก็คือโอโบตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าในการปั้นไม่แพ้ตัวละครอื่นๆเลยนะครับโดยส่วนมากแล้วเราสามารถทำได้ 2 แบบ ยอดนิยมที่คนเล่นกันเนี่ยเวลาเราเจอคู่ต่อสู้เนี่ยเราจะเลือกใช้ ultimate ก็ได้ หรือว่าจะลบ barrier ของศัตรูก็ได้ ถ้าเราเอาไป combo คู่กับคาซิโยในกรณีที่เป็น combo ง่ายๆนะครับเราควรที่ต้องทำ speed ของโอโบให้สูงมากกว่า เพื่อในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามใส่โมดูลที่มี effect immunity ใช่ไหมเราก็ใส่ล้าง buff นะครับของศัตรูตรงนี้ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีกันพวก debuff เราก็แปะนี่เลยครับ ultimate ทำให้ศัตรูติด stun ได้ แต่ speed ของตัวละครเนี่ยต้องสูงมากเพียงพอนะครับเหมาะมากในการเล่นทีม speed จะเห็นได้เลยว่าใน100อันดับเนี่ยก็จะมีโอโบติดด้วยนะครับเป็นทีมป้องกันที่ดีมากของจริง ตัวถัดมานะครับตัวละคร sup จะมี sup แสงนั่นก็คือโดกิโดกิณปัจจุบันผมยังไม่มีเลย ตัวนี้ดีจริงๆนะครับเขาจะมีเพิ่มเกจ turn แล้วก็ยังลด cooldown ของ skill ได้นะคือเร่ง turn มาเนี่ยโคตรไวนะครับและยังมีเพิ่ม speed อีกด้วย แต่ถ้าใจดีเลยก็คือควรที่ต้องอัพเลเวลของ skill นะครับอย่างน้อยเลเวล4กำลังดีสำหรับการเล่นโดกิโดกิแต่ skill ที่2เนี่ยควรที่ต้องอัพเป็นเลเวล5นะครับถึงจะคุ้มค่าแล้วจะโหดมากใน arena จากในทีมที่มี speed ตัวละครที่น้อย เราสามารถใช้โดกิโดกิเนี่ยเร่งขึ้นมาได้แบบไวโคตรๆนะครับเกจ turn มาไวก็จะมีโอกาสพลิกในการต่อสู้ได้ดี ไม่แปลกที่จะติด top สูงสุด tier บนณปัจจุบันนะครับถัดมานั่นก็คือลิลลี่ลิลลี่นี่น่าจะครอบคลุมทุกกิจกรรมอยู่แล้วทุกหมวดหมู่เห็นไหม tier ของเขาจะสูงแบบมากๆเลย โดยเฉพาะ arena ถ้าเรา เลือกโดยส่วนมากแล้วก็จะโดนแบนเป็นอันดับต้นๆนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยแค่เราทำ speed ให้สูงเปิด skill ที่ 2 ก่อนแล้วค่อยเปิด ultimate โดยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า skill ที่ 2 เราเลือกเป้าหมายในการเพิ่ม buff ให้จะสามารถ boost เกจ turn และเปิด ultimate เนี่ยก็จะลด cooldown ของ skill นะครับเขาจะ reset cooldown ให้ได้ด้วยฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องหวังพึ่งโมดูลเป็นหลักแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับที่มี speed 2 op จะเล่นได้ง่ายมากถัดมานะครับก็จะเป็นเวโรนิก้าอันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นหน่อยหรือเห็นได้น้อยนะครับนอกจากทีมระดับ top ที่เขาต่อสู้กันเพราะเป็นหนึ่งตัวละครที่แอบทำยากนิดนึงเราต้องมีของเยอะแต่คุ้มค่าแน่นอนในการปั้นนะครับเขาเป็นทั้ง debuff และ support สามารถใส่กันหล่นได้เพราะจะมี skill ขโมย buff เนี่ยและ SP จะไม่ต่ำกว่า 1 หน่วยนะครับแต่ speed ก็ต้องสูงหน่อยงั้นก็จะเกิดผลยากและยังสามารถสร้างโล่ได้ด้วยถ้าเขากางโล่เปิด buff ได้ปุ๊บก็คือเรียบร้อยนะครับทีมมีโอกาสจะชนะสูงมากนอกจากเราจะเจอทีมยื้ออันนั้นก็แอบเล่นยากหรือสู้ยากหน่อยถัดมานะครับก็จะเป็นตัวละครฮิลแล้วหรือช่วยสนับสนุนทีมตัวยอดนิยมเลยนะตอนนี้นะครับก็จะมีฟูฉิวนี่เลยครับเพราะเป็นตัวละครที่ทำง่ายๆโดยพื้นฐานแล้วเราจะทำ speed ให้สูงก็ได้หรือจะทำให้ถึกมี SP เยอะก็ได้เราจะเอามาเปิดโล่นะครับเวลานั้นถ้าเราโดนลดเกจ turn เนี่ยเกจ turn ก็จะไม่ถูกลดนะช่วยทีมได้โคตรเยอะโคตรมีประโยชน์ขอแค่ได้เปิด buff ก่อนทุกอย่างก็จะง่ายเราก็จะ run ทีมถึกไปได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและยังมีแบบเพิ่มเกจ turn ให้ทีมได้ด้วยนะครับ skill ที่ 2 ก็ดีแต่ส่วนใหญ่แล้วเอามาเปิด ultimate แล้วก็ยืนเฉยๆนะเก้แล้วนะครับโหดมากจริงถัดมาก็จะเป็นนี่เลยครับเซียนาเซียนาจะเป็น sup SR ที่มีความถึกแบบมากๆและก็คุ้มค่าอันดับต้นๆในการอัปเกรดเลเวลของ skill ที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่ายิ่งอัพ skill เยอะยิ่งมีประโยชน์จะมี boost เกจ turn จะมี heal นะครับแล้วก็ลบล้างได้ด้วยที่สำคัญเลยก็คือเขาเป็นหนึ่งตัวละครที่ชุบชีวิตเพื่อนในทีมได้นะครับจาก skill ultimate ตรงนี้นะครับชุบแล้วเปิด passive heal ต่อโอ้โหเรียกได้ว่าเด้งทีเด้งเยอะนะครับและเป็นตัวละครที่หล่นยากมากๆถ้าเราเลือกใช้โมดูลให้ดีนะให้มีความถึกมากเพียงพอก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะเลือกใส่สัตว์เลี้ยงเป็นแบบไหนและก็จะเห็นได้เลยว่าในการตั้งทีม arena ทีมป้องกันเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นอันดับต้นๆนะครับที่คนเอามาเลือกใส่ในทีมพอคุ้มตัวถัดมานะครับนั่นก็คือหลิงหลัวหนึ่งตัวละครสนับสนุน heal แบบดีโคตรๆเหมือนกันนะครับดียังไงดีหลายโหมดหมู่เลยแต่ตัวนี้ต้องทำ speed ให้สูงเข้าไว้นะครับแล้วก็ skill ที่ 1 ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่ต้องอัพให้เต็มคือในกรณีที่เราเลือดไม่ลดใช่ไหมถ้าเราเปิด auto เนี่ยเขาจะตีแค่ skill 1นะครับเขาไม่เปิด skill heal ให้นอกจากเราจะกดเองหรือ SP ลดลงไปการที่เขาเปิด ultimate เนี่ยก็จะได้ immunity นะครับก็จะไม่โดนพวก debuff ใดๆหรือจะไม่โดนลดเกจ turn นะครับตัวนี้ก็เลยโคตรดีนะครับแล้วก็ heal แบบแรงมากยิ่งอัพเลเวลของ skill ไปสูงนะครับคือด้วยความที่ว่า Ethereal Restart เนี่ยการที่เราอัพเลเวลของ skill สูงเท่าไหร่ก็จะมีผลทำให้ตัวละครเล่นง่ายโดยหลักๆแล้วก็จะมีประมาณนี้นี่ก็คือ 14 ตัวละครนะครับที่อยู่ tier บน tier สูงสุดณปัจจุบันในต้นเดือนกันยาก็จะเห็นได้จากอันดับ Etheria โดยส่วนมากแล้วเขาจะใช้ตัวละคร tier บนกันทั้งนั้นนอกจากจะมี DPS บางตัวอย่างเช่นแมสไซอา หรือเย่หลีอะไรพวกนี้ที่จะถูกใส่มาบ้างในบางทีมนะครับถ้าเป็นทีมป้องกันนะหรือทีมต่อสู้แต่ตอนนี้ลิลลี่เทียแมทเซียนาอะไรพวกนี้ค่อนข้างครอบคลุมและตอบโจทย์ต่อการเล่นอยู่แล้วนะครับการที่เราทำทีมพวกนี้คุ้มค่าแน่นอนเนี่ยจะทำแบบนี้ก็ได้จะเล่นทีมไหนก็ได้ซึ่งนี่ก็พามาดู100อันดับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักนิดหน่อยนะครับก็เผื่อใครอยากจะเล่น PVP ไปจัดไปโดนกันได้ไปปั้นตัวละคร tier บนๆเข้าไว้นะครับโดยส่วนมากแล้วก็อาจจะไม่ได้ตก tier กันสักเท่าไหร่อยู่ดีต่อให้มี tier ในอนาคตก็ตามยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับของจริง